สวัสดีค่ะ ปุ๊กลุกค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเหล้าบ๊วยกันเพื่อไปดื่มปลายปี เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ ก็จะมีบ๊วยสดนะคะอันนี้ปุ๊กก็จะได้มาจากเชียงราย จะใช้ปริมาณโลครึ่ง น้ำตาลกรวดนะคะ ก็จะใช้ปริมาณโลครึ่งเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เหล้า แล้วก็โหลนะคะอันนี้ปุ๊กจะใช้ขนาด 4.5 ลิตรนะคะ ก็นำมาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ
เตรียมของเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันค่ะ
เริ่มต้นปุ๊กก็จะนำบ๊วยที่ได้นะคะ มาล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ นำไม้จิ้มฟันนะคะ มาแคะเอาขั้วดำๆออกนะคะ โดยสะกิดนิดหน่อยค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็นำบ๊วยที่ได้มาซับ แล้วก็นำไปผึ่งให้แห้งสนิทเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ ปุ๊กก็จะนำบ๊วยนะคะ มาใส่ แล้วตามด้วยน้ำตาลกรวดนะคะ นำมาใส่เป็นชั้นๆไปค่ะ นำบ๊วยเรียงใส่โหลสลับน้ำตาลกรวดนะคะ เป็นชั้นๆไปค่ะ เทเหล้าใส่โหลนะคะ อันนี้ปุ๊กจะใช้จำนวน 2 ขวดด้วยกันค่ะ
อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนในการทำเหล้าบ๊วยของเรานะคะ อันนี้นะคะเป็นโหลของที่ปุ๊กทำไว้เมื่อปีที่แล้ว วันนี้เราจะมาเปิดชิมกัน แล้วก็จะมาสอนการทำค็อกเทลแบบง่ายๆนะคะ
ทีนี้นะคะปุ๊กก็จะมาชิมกันแบบเพียวๆนะคะ ให้ดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงกัน หอมมากค่ะ รสชาติดีเลยทีเดียว หรือเราจะนำเหล้าบ๊วยนะคะ มาทำเป็นค็อกเทลกันก็ได้ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เด็ดใบสะระแหน่นะคะ ลงในแก้ว ตามด้วยสไปซ์นิดนึงค่ะ แล้วนำช้อนนะคะ หรือส้อมมาบี้นะคะ เพื่อให้ได้เกิดกลิ่นของใบสะระแหน่ออกมาค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำมาเทใส่แก้วที่เตรียมไว้ ใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ จากนั้นนะคะปุ๊กก็ใส่เหล้าบ๊วยลงไปนะคะ มากน้อยแล้วแต่ชอบเลยค่ะ ตามด้วยสไปรท์ค่ะ ตกแต่งแก้วนิดนึงค่ะ โอ้โห หน้าร้อนอย่างเงี้ยนะคะ เหมาะมากค่ะ สดชื่นสุดๆ
เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำตามดูกันนะคะ คงไม่ยากเกินไปเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับคลิปนี้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ